สวัสดีทุกท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีต้นไม้สวยๆมาแนะนำทุกท่านนะครับ ต้นไม้ชนิดนี้เป็นต้นไม้ล้มลุกครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ก็คือ Musa Florida Variegated อยู่ในวงศ์สกุล Musaceae มีการถูกค้นพบครั้งแรกที่เกาะฮาวายเมื่อ 76 ปีก่อน ในทางตอนใต้ของรัฐฟลอริดา ซึ่งชื่อที่ถูกต้องจริงๆ จะต้องเรียกว่า Musa AASP เคยมีการจัดแสดงครั้งแรกของโลกที่สหรัฐอเมริกา ในงานเวิลด์แฟร์ที่ฟิลาเดลเฟีย กล้วยด่างลายฟลอริดา มีลักษณะคล้ายกับต้นกล้วยปกติทั่วไป แต่จะแตกต่างกันตรงลวดลายความด่าง บริเวณใบและลำต้น โดยจะมีลวดลายด่างสีขาว สีเหลือง สลับกับสีเขียวตามแนวเส้นใบ มีความด่างคล้ายๆกับลวดลายของชุดทหาร มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 3-6 เมตร ลำต้นจะเป็นลักษณะของกาบใบที่ซ้อนกันจนแน่น ผลจะมีรูปคล้ายกับกล้วยหักมุกหรือกล้วยหอม ผลมีลวดลายด่างเช่นเดียวกับต้นและใบ ผลสามารถนำมาทานได้เหมือนกับกล้วยทั่วไป มีช่อดอกตั้งขึ้น แกนดอกสีเขียว มีกาบรองสีเขียว เรียงกันเป็นสองแถวตั้งอยู่ในระดับเดียวกัน มีลายด่างเช่นเดียวกัน มักจะออกดอกในช่วงที่มีอากาศเย็น ปัจจุบันนิยมปลูกกล้วยด่างฟลอริดา ให้เป็นไม้ประดับบ้านและสวน เพื่อความสวยงามร่มรื่น อีกทั้งยังเป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ช่วยทำให้อากาศบริสุทธิ์ และสดชื่นขึ้นด้วย ซึ่งการปลูกกล้วยด่างลายฟลอริดา ควรเริ่มขั้นตอนการคัดเลือกหน่อที่แข็งแรง มีรากแน่น มีลำต้นที่สมบูรณ์ ไม่มีรอยแผล ลำต้นจะต้องแข็งแรงไม่เน่า มีลวดลายที่ชัดเจน ใบต้องมีความสมบูรณ์ไม่มีรอยไหม้หรือเป็นโรค วิธีการเลี้ยงกล้วยด่างฟลอริดา ขั้นตอนแรกจะต้องนำต้นไม้พันธุ์ไปแช่น้ำยาฆ่าหนอนและกันเชื้อรา รวมถึงแช่วิตามินเร่งราก เพื่อบำรุงต้นพันธุ์เสียก่อน นำดินร่วนซุยผสมกับดินดำ และวัตถุอินทรีย์จำพวกเศษใบไม้ ขุยมะพร้าวแห้ง ปุ๋ยคอก เป็นต้น ผสมให้เข้ากันแล้วจึงนำไปปลูก ใครสนใจกล้วยด่างลายฟลอริดา ช่องทางการติดต่ออยู่ที่ด้านล่างคลิปแล้วครับ วันนี้ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ